สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำนะครับ วิธีการ setting การตั้งค่า Wi-Fi Network ของ projector Epson นะครับ รุ่น L สอง หกศูนย์ F L สองหนึ่งศูนย์ S F แล้วก็ L สองหนึ่งศูนย์ W นะครับ วิธีการ setting ยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันได้เลยครับ มาดูเมนู Setting กันนะครับ หลังจากเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วครับเราก็เลื่อนลงมาตรงคำว่า Network นะครับ กดเข้าไปตรงคำว่า Network ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนหา เลือกที่ Network Setting นะครับ ไปช้าๆนะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลยครับ อ่า มาถึงหน้าหน้าหน้าจอนี้คือเขาจะให้ใส่รหัสนะครับ แล้วก็ใส่รหัสเข้าไปครับแปดหลักครับ กดหนึ่งถึงแปดก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ เอาเมนูที่จำได้ง่าย ๆนะครับ พอกดครบแล้วเราก็เลื่อนลงมาครับ ตรงคำว่าโอเคครับ กดคำว่าโอเค กดคลิกเข้าไปได้เลยครับ อีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้จะเป็น Web Control Password นะครับ แล้วก็ใส่รหัสเดียวกันหนึ่งถึงแปดครับ เลขแปดหลักนะครับ ใส่เข้าไปเลย เหมือนเดิมครับ พอใส่เข้าไปครบแล้ว เราก็เลื่อนลงมาคำว่าโอเค เลื่อนลงมาครับ กดคำว่าโอเคได้เลยครับ พอมาถึงหน้าจออันนี้นะครับขึ้นมา แล้วก็เลื่อนลงมาตรง Remote Password ครับ ไปช้าๆนะครับ กดคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็ใส่ password ที่เราใส่เข้าไปตอนครั้งแรกนะครับหนึ่งถึงแปดครับ กดเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่ง พอเราใส่ครบแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ กดเลื่อนลงมาตรงคำว่าโอเค แล้วก็กด Enter ครับ กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วเลื่อนลงมาอีกบรรทัดหนึ่งเป็น Web Control Password ครับ กดเข้ามา แล้วก็เหมือนเดิมครับ ใส่รหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอใส่ครบแล้ว เลื่อนลงมาครับ คลิกคำว่าโอเค ต่อไปครับ ให้เลื่อนลงมาตรงคำว่า Simple เอ พี นะครับ ตอนนี้มันปิด off ไว้อยู่ครับ เราต้องเข้าคลิกเข้าไปนะครับ ไปตั้ง on ไว้นะครับ เปลี่ยนเป็นจาก off เป็น on ครับ แล้วก็ใส่ password นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปใส่ให้มันยุ่งยากครับ เอาเมนูที่เอาเอา password ที่จำง่ายๆเสร็จสมบูรณ์ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงคำว่า Set แล้วก็กดเข้าไปครับคำว่า Set ปุ๊บ กด Yes นะครับ เสร็จสมบูรณ์ครับ วิธีการ setting ง่ายๆครับ ลองลองทำดูนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนำเมนูนี้ไปใช้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการกดสะท้อนหน้าจอจากมือถือขึ้นไปยังบน projector ไปรับชมกันครับ มาดูขั้นตอนการสะท้อนหน้าจอมือถือขึ้นไปยังบน projector นะครับ ปัดหน้าจอลงมาครับ แล้วเลื่อนหาคำว่า Smart View แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ เครื่องก็จะค้นหาสัญญาณให้นะครับ พอเจอแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ กดเริ่มต้นนะครับ เครื่องก็จะค้นหาสัญญาณให้สักพักหนึ่งครับ ไม่เกิน สิบห้า วินาทีครับ เนี่ยครับ ภาพก็มาแล้ว การเชื่อมต่อง่ายมากครับ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนครับ ลองทำดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากชมคลิปผมจบลงไปแล้วนะครับ ผมหวังว่าคลิปที่ผมทำออกมานั้น จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเพจ projector หนึ่งศูนย์แปด ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ